คณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นจำนวน เก้าร้อยสี่สิบหกล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาท ให้กับสภากาชาดไทย สำหรับใช้ในโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โมเดอร์นา ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเปราะบางจำนวน หนึ่ง ล้านโดส โดยไม่คิดมูลค่า โดยทางบริษัทชิลิกฟาร์มาจำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนในการจัดหาและกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาในประเทศไทย ได้เสนอขายราคา ยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือ เก้าร้อยสี่สิบ บาทต่อโดส รวมค่าขนส่ง ยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อโดส รวมเป็น เก้าร้อยหกสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อโดส ซึ่งกำหนดให้ชำระเงินล่วงหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าวัคซีนรวม ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้สามารถส่งมอบวัคซีนงวดแรกได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้สภากาชาดไทยได้จะทำโครงการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง โดยไม่คิดมูลค่า ได้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มาก่อน โดยไม่คิดมูลค่า ด้วยการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โมเดอร์นาจำนวน หนึ่ง ล้านโดส โดยสภากาชาดไทยดำเนินการเองส่วนหนึ่ง และให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมดำเนินการด้วย ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราจะก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน